ก็เจ็บ อยู่ อ๋อ <laughs> เอาใหม่ ร้องบ่ถืกคีย์ ร้องไม่ถูกคีย์นะคะ เอาใหม่ <laughs> มันคือต่ำแท้ เดี๋ยว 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 ทุกคน มันคีย์ต่ำมากเลยอะ เอาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ มันคือบ่มีสัญญาณขึ้นให้อะ เดี๋ยว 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 ทำไมช่องนั้นเขาลบทิ้งอะ ทุกคนคะ มันไม่มีซาวด์ มันเป็นแบบว่า เอาเพลงใหม่ได้บ่คะ ขออภัยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีพี่จักริดนะคะ